สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกของมือวันที่ 28 เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขอนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากพ่อหนองบัวแดงค่ะพี่น้องค่ะงวดที่ผ่านมานี่แนวทางของคุณพ่อเล่าเขา62ว่าสั่นพี่น้องค่ะ แล้วก็แนวทางของคุณพ่อเราก็เข้ามาโดยตลอด ในพรรษานี่คุณพ่อเราบวชนะคะแล้วของก็สิสึกช่วงออกพรรษานี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะในพรรษานี่ คุณพ่อเราก็โผดพายพอออกไม่ออกที่มาวัดประจำเพิ่นก็พากันหมานอยู่นะคะ ซึ่งสูตรนี้ที่คุณพ่อนำมาให้ก็เป็นสูตรใหม่เด้อพี่น้องเด้อเอาแนวทางของคุณพ่อหนองบัวแดงมื้อนี้นะคะงวดมื้อวันที่1เดือนพฤศจิกายนค่ะ แนวทางสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน
นี่
ค่ะ คุณพ่อหนองบัวแดงคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงเนาะโอ้บ่ได้โทรหากันตั้งโดนเนาะค่ะเนาะ
เลขนี้ ตั้งโดนแล้วแต่ ได้ลงไปส่องอื่นนะบัดนี้
จ้า
มาลงส่องเบิ่งแล้วรวยก็น่าว่านะ
จ้า
มันไม่เลขอยู่สี่สูตรสูตรละหาง
โอ้ได้ค่ะได้ค่ะ
มีอยู่สี่หางสี่สูตร
สี่หางสี่สูตร อันว่างหนึ่งอันเข้าตัวใดนะคะคุณพ่อคะ
62เนี่ย
โอ้เข้า62เลยตัวนี้
เบิ่งขอสามตัวมาจะว่าจะหมดมัน <coughs> หลักร้อยมันหลุดลงนึง
โอ้อันเข้ามาจังหวัดแล้วก็คะ
เขามาตั้งแต่พูดแล้วตั้งแต่สัญจรร้อยเอ็ดพูดแล้ว
โอ้สัญจรละเอ็ดโอ้โดนแล้วเด้เนาะค่ะเนาะ
โดนแล้ว
จ้า
ไปบวช
สัญจร
หมอไม่ออกถือโอ้ บัดบาดบัดแม่งเลยบัดนี้มันบ่สำบายเลยสึกวังออกพรรษาเนี่ย
อ๋อโอ้คุณพ่อไปบวชมาติคะ
บวช
ของก็
พรรษาหนึ่ง
โอ้บวชภาษาหนึ่ง
เออ
จ้าจ้า
<coughs>
พากันถือกว่าซั่นติแม่ออกไปบอกเพิ่น
ถือ บวชกับอยู่บ้านของเราไปอยู่อำเภออื่น
อ๋อค่ะค่ะ
เพิ่นก็โทรมาเอาเลขอยู่
อืม จ้าจ้าได้ค่ะ เอ้าเบิ่งแล้วรวยก็ว่าสิโทรไปหาอยู่คือกันที่คิดอยู่เด้
นะ
อันก็คิดอยู่ว่าสิโทรไปหาคุณพ่อกันนะว่าคิดอยู่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่
โทรมาก็ติดว่าเบอร์เขาเป็นเบอร์ไม่เอา
โอ้เปลี่ยนเบอร์ใหม่เนาะเฉพาะว่า อันว่าคิดอยู่เมื่อวานนี่ล่ะเมื่อวานคิดว่าเมื่อวานนี่ว่าสิโทรไปหาเรากันนะ แต่โทรไปก็บ่ติดแล้วเนาะเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้ว
บ่ติดแล้วเบอร์ไม่เลย
โอ้ค่ะค่ะค่ะ เอามื้อนี้ได้งวดอันตัวนี้งวดนี้ได้ตัวใดคะ คุณพ่อคะ
บน
จ้า
ได้ 603
บนนี่603นะคะ
นี่สูตรหนึ่งอ่ะนี่สูตรสองบทที่น่ะ
ค่ะ
805
805ค่ะ
สูตรที่สามก็391
391ค่ะ
สูตรที่สี่สูตรสุดท้ายก็495
495ค่ะ
วันนี้เลขล่างวะเนี่ยเลขล่างมีสองหาง
ล่างสองหางค่ะ
สองสูตร 85
85ค่ะ
44
44สวัสดีค่ะ
เออ
โอ้ยังมีเบิ่นอยู่ติงวันนี้นะ
มี
ค่ะ
เบิดในสูตร
ผมมีเบิ่นในสูตรอันข้างล่างนี่กับเป็นคนละสูตรหรือเป็นสูตรเดียวกันคะ
สูตรล่างต่างหากสูตรบนต่างหาก
โอ้บนนี่คือสี่สูตรสี่คู่
แมน
อ๋อค่ะคุณพ่อ อันล่างต่างหากนี่คนละสูตรเนาะค่ะ
คนละสูตร
อืม
สูตรล่างก็มีสองสูตร
สูตรล่างก็เป็นสองสูตรคือกัน
เป็นสองสูตรอย่างละสูตร
โอ้ อย่างละสูตรคือกันเนาะค่ะเนาะ
แมน
เอ้าอันโอ้สูตรใหม่เฮ็ดใหม่นี่น้อยลงเนาะแนวทางนี่นะ
น้อยแล้ว
อืม
<coughs> เฮ็ดใหม่เด้ปรับใหม่ <coughs> เฮ็ดใหม่
เออน้อยลงเนาะค่ะน้อยลงอีหลี
เดี๋ยวหัวรุ่นบ่บอกลายหางดอกคำนวณได้คัดจริงๆเอาหางเดียวไปเลย
เออค่ะค่ะ
อันนี้มันเพิ่งมาลงใหม่
จ้าจ้า มีเน้นบ่คะงวดนี้งวดนี้
บ่มีเนี่ยมีทั่วกันล่ะ
โอ้มีเท่ากันเพราะว่ามันเป็นคนละสูตรเนาะ
มัน อยู่คนละสูตรมีสี่สูตรเลขล่างกับสองสูตร
อืม โอ้คือสูตรเอาสูตรนี้ แต่ละสูตรนี่คือเด่นตัวนี้ตัวนี้เลยเนาะค่ะเนาะ
แม่น
โอ้ บัดนี้หลังจากเฮ็ดแนวทางมานี่ฝันดีบ่คะคุณหมอคะ
โอ้ยฝันอยู่มันบ่คิวคือเก่าวะสูเลขสูตรบ่ได้
โอ้
คำนวณบ่วางมือจักเที่ย
ค่ะ
สูเลขแต่ว่าความฝันบ่ตีใส่เลขเลยมันฝันดีก็บ่ตีใส่เลขฝันร้ายก็บ่ตีใส่เลข
โอ้ จ้ะ คือในส่วนคำไอ้นี่ต่างหากความฝันนี่คือต่างหากเนาะ
หากว่าออกมา
บ่เอามาร่วมกัน
มันจับยาก
อืมจ้ะจ้ะแม่นอยู่
ตียาก
ค่ะ บางเทื่อ ฝัน ฝันเขาว่าเขาก็มีเนาะ
ฝันก็บอกกับนี่
ผีมาตัว ผีมาตัวก็มี
นะ โอ้ยสุกอนก็ มันก็บ่ทันได้เฮ็ดเก่งปานนี้คำนวณบ่ทันเก่งปานนี้เนาะ
อันที่เขาถึงดูๆนี่ที่ไปบวชนี่ก็สูตรซุมนี่ติคะคุณพ่อคะ
สูตรซุมนี้แหล้ว
โอ้ ก็คักอยู่เดะเนาะมันบ่หลายคู่คือจั่งสมัยก่อนเนาะคุณพ่อ
บ่หลายเรื่องวันหนังว่าสิให้หางเดียวไปเลยคันได้คำนวณดีๆเดี๋ยวใจเย็นเลาะวันเลขสิออกจังสิโทรบอกกันนะ
อืม
หางเดียวไปเลย
<laughs> ค่ะคุณพ่อ
ทั้งบนทั้งล่างทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
ล่างหางหนึ่งบนหางหนึ่งไว้สินะ
เออโอ๊ยแต่อันนี้ก็คักแล้วเดะนี่แคนๆแล้วเดะนี่
น่ะมันมีสี่สูตรล่างกับมีสองสูตรมันได้สิออกมา
จ้ะ ค่ะ อันบ่สบายเป็นหยังเนาะคุณพ่อ
โอ้ยปวดขาเป็น เส้นเลือดอุดตัน
อ๋อ ค่ะ
เส้นเลือดอุดตันเอายามากินทั้งเป็นเบาหวาน
แต่ก่อนนี่บ่ทันได้เป็นเดะเนาะรึใด
บ่ นั่นเป็น
3-4 ปีคืนหลังที่คุณพ่อโทรหานี่แหมบ่ทันได้เป็นเดะเนาะ
บ่มันจะเป็นปีน่ะ
เออยังว่าปีนั้นที่คุณพ่อโทรหานี่3-4 ปีคืนหลังยังไปเฮ็ดงานอยู่ยังเสียงแจ๋วๆอยู่เดะเนาะค่ะ
แม่น
อืม ค่ะ เอาเซาเร็วๆนะคะคุณพ่อ
ครับ
จ้ะๆอันสิมีโค้งสุดท้ายอีกบ่นี่คุณพ่อนี่
บ่มีหรอก
โอ้บ่มีแล้วเนาะค่ะเนาะ
เลขคำนวณมันมาหมดแล้วทุกสูตรแล้ว
โอ้ ได้ๆค่ะได้ จ้ะๆขอบคุณหลายๆที่ยังคิดพ้อคิดถึงเบิ่งแล้วรวยนะคะ
ครับที่ว่าเสียงอยู่
จ้ะๆจ้ะ เบิ่งแล้วรวยก็คิดฮอดคุณพ่อคือกันล่ะ จ้ะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆนะคะโชคดีนะคะเซาเร็วๆค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางค่ะคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากพ่อหนองบัวแดงนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมันนี้ของคุณพ่อหนองบัวแดงค่ะชุดบนค่ะมี603 805 391 495นะคะพี่น้องคะแล้วก็ล่างค่ะมี85กับ44นะคะพี่น้องคะแต่ละคู่นะคะบ่ว่าสิเป็นบนเป็นล่างเนี่ยเป็นคนละสูตรเด้อพี่น้องเด้อคุณพ่อเราได้มาสูตรละ1คู่1คู่นะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะจากพ่อหนองบัวแดงนะคะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนเป็นงวดแรกนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ไอ้ก็เคยโทรหาคุณพ่อเราอยู่ประจำนะคะบัดนี้คุณพ่อเราก็เปลี่ยนเบอร์ดูพี่น้องคะเปลี่ยนเบอร์ดูซะเหลือเกินอันนี้ก็เปลี่ยนอันนี้เบอร์ใหม่นี่โทรมานี่ค่ะพี่น้องคะเป็นเบอร์ใหม่ที่คุณพ่อเราโทรมาเนาะพี่น้องคะที่แอดมีอยู่เป็นเบอร์เก่านะคะพ่อแม่พี่น้องคะเราเปลี่ยนเบอร์ดูแต่ก่อนเนี่ยไอ้ก็โทรหาคุณพ่อเราประจำนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาจังไรก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางจากพ่อหนองบัวแดงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะแต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของคุณพ่อในชุดนี้นะคะหรือว่าแนวทางของคุณพ่อเนี่ยไปตรงกันกับที่พ่อแม่พี่น้องคิดเอาไว้ในใจอยู่แล้วนะคะพี่น้องคะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะพี่น้องคะผู้ละใบ2ใบนะคะหาเทียมมีโชคไปน้ำกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับแนวทางมื้อนี้ของคุณพ่อหนองบัวแดงก็มีประมาณนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากพ่อหนองบัวแดงค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ